ต่อมาในข้อ สามจุดสาม นะครับ เป็นรายจ่ายทางด้านงบบุคลากรนะครับ งบบุคลากรมีอะไรบ้าง ตั้งงบประมาณอย่างไรนะครับ วงเล็บหนึ่ง การตั้งงบประมาณเป็นค่าใช้จ่ายด้านบุคลากรท้องถิ่น ประเภทของเงินเดือน ค่าจ้างประจำ เงินเพิ่ม เงินประจำตำแหน่ง ค่าตอบแทนของข้าราชการ พนักงานท้องถิ่น ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้าง ตรงนี้นะครับให้ตั้งจ่ายให้ครบทั้ง สิบสอง เดือนนะครับ ตามกรอบแผนอัตรากำลัง ก็คือตั้งจ่ายตลอดทั้งปีงบประมาณ แล้วก็นำแผนอัตรากำลังเนี่ยมา มาเป็นแนวทางนะครับ และเมื่อรวมกับเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นแล้วจะต้องไม่เกินวงเงินตามมาตรา สามสิบห้า ก็คือไม่เกินร้อยละสี่สิบนะครับ แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ทั้งนี้นะครับไม่นับรวมเงินเดือนและค่าตอบแทนของผู้บริหารและสมาชิก เงินเดือนนายก รองนายก เลขา สมาชิกสภาตรงนี้ไม่ต้องนำมารวมคำนวณนะครับ วงเล็บสอง การตั้งงบประมาณรายจ่ายเป็นเงินเดือนและค่าตอบแทนของผู้บริหารสมาชิกสภาให้ตั้งตามบัญชีอัตราเงินเดือนและค่าตอบแทนแนบท้ายของระเบียบนะครับ ต่อมาวงเล็บสาม การตั้งงบประมาณเพื่อเป็นเงินเพิ่มสำหรับพนักงานจ้าง ผู้ปฏิบัติงานที่มีลักษณะเป็นการเสี่ยงภัยต่อสุขภาพเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เป็นการตั้งงบประมาณรายจ่ายเกี่ยวกับบุคลากรนะครับ